สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาเจอมาเจอกับครูเอเหมือนเดิมนะคะอ้าวนักเรียนจำชื่อครูได้ยังคะชื่อจริงอะ่ะ ครูเทวิญ บรรลือศักดิ์นะคะจำให้ได้ด้วย ถ้าเกิดมีใครถามว่าครูเอชื่อจริงชื่ออะไร จะได้บอกเขาถูกนะคะ ครูเทวิญ บรรลือศักดิ์นะคะอ้าวเราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับสีสันสดใสอยู่นะคะ ในวันนี้ก็คือ สีที่เกิดจากพืชดอกไม้ผักผลไม้อ่านักเรียนลองนึกสิสีที่เกิดจากพืช ก็คือดอกไม้ ต้นไม้มีอะไร ต้นไม้มีสีอะไรบ้าง ต้นไม้โคนมันก็จะเป็นสีน้ำตาล เออ เราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับศัพท์ภาษาอังกฤษด้วย สีน้ำตาลนั่นคือ brown ใช่ไหมคะ brown เออ แล้วใบมันล่ะคะ ใบมันสีเขียว green green สีเขียวนะคะ อ่าทีนี้ดอกไม้ครูบอกแล้วว่า ดอกไม้ศูนย์เราเยอะแยะเลย เข้ามาปุ๊บก็เจอสีแดงจากดอกลีลาวดีหรือดอกลั่นทมนั่นเองก็คือ red สีแดง อ่า ตอนนี้มาชวนชมบ้าง ชวนชมก็มีทั้งสีแดง สีชมพู สีชมพูอะไรคะ pink pink สีชมพู ดอกเฟื่องฟ้าก็สีชมพูนะคะ pink อ่าตอนนี้ดอกอีกแถบหนึ่งคือดอกทองอุไร ทองอุไรสีอะไรลูก สีเหลือง yellow yellow สีเหลืองนะคะ แล้วก็ดอกอะไรอีก ต้อยติงชวนชม สีม่วง purple purple เอ่ออ่าในเมื่อรู้จักเกี่ยวกับออดอกไม้ที่มีสีต่างๆแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องจำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ได้ด้วยนะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้ระวังตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แมสตลอดด้วยนะคะ แมสนี้ต้องมีติดตัวตลอดเวลาด้วยนะคะ bye bye นักเรียน แล้วมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ